สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับการถอดเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ เครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะครับ ก็ จะใช้แค่ ประแจหกเหลี่ยมครับเบอร์4นะครับ4มิลนะครับ ก็ ขันน็อตตัวนี้นะครับหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็ขันออกได้เลยนะครับ มันขันออกง่ายนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ยากนะครับ ก็ขันเพื่อจะถอดชุด ฝาครอบพลาสติกตัวนี้ออกนะครับ ฝาครอบกันความร้อนนะครับ ถอดออกไปแล้วก็ยกมาได้เลยนะครับ ก็จะเจอปลั๊กหัวเทียนแล้วก็หัวเทียนนะครับ ดึงปลั๊กหัวเทียนออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเจอ หัวเทียนนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้ลูกบล็อกขันหัวเทียนนะครับ อันนี้จะเป็นลูกบล็อกขันหัวเทียนใช้กับ เวฟ 110i ตระกูลเวฟดิมนะครับ ก็ถ้ามีก็พอดีเลยนะครับ พอดีกับหัวเทียนตัวนี้นะครับ ใช้รวมกันได้นะครับสำหรับ บล็อกขันหัวเทียนนะครับเวฟนะครับ ใช้ได้นะครับ หมุนออกได้เลยนะครับ ก็ หัวเทียนก็จะออกมาแล้ว <coughs> นี่นะครับ นี่คือสภาพหัวเทียน นี่นะครับ หัวเทียนตัวนี้นะครับก็ จะเป็นหัวเทียนของ4จังหวะนะครับ ถ้าหากเป็นเครื่องตัดหญ้า2จังหวะก็ เวลาไปซื้อนะครับ ก็ถอดเอาไปเทียบที่ร้านด้วยนะครับ หรือไม่ก็บอกคนขายนะครับว่า เครื่องตัดหญ้าเราใช้เป็น4จังหวะหรือ2จังหวะนะครับ เพื่อกันพลาดนะครับ เวลาเราวิ่งไปซื้ออะไรนะครับ ก็หัวเทียนก็ สภาพนี้นะครับ มันจะมีรหัสอยู่นะครับ CMR เขี้ยวหัวเทียน อันนี้คือหัวเทียนใหม่เลยนะครับ ที่ผมไปซื้อมานะครับ ผมก็จะเป็นการสาธิตการถอดเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีรูหัวเทียนอยู่นะครับ หลังจากที่ซื้อมาแล้วนะครับ ก็ ถอดออกเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ ใส่บล็อกหัวเทียนไปแล้วก็ขันเข้า ทีละนิดนะครับ หาจังหวะที่ขันง่ายๆนะครับ ถ้าขันยากให้ถอดออกมาใหม่ครับ เดี๋ยวเกลียวจะหวานนะครับ ก็ขันเข้า ปกตินะครับ ใช้ประแจย้ำให้มันแน่นสักนิดหนึ่งพอตึงๆมือนะครับ อย่าแน่นเกินไปครับ เดี๋ยวเกลียวหวาน เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นการ ถอดเปลี่ยนหัวเทียนเครื่องตัดหญ้านะครับ4จังหวะ ก็ถ้าหากมีปัญหาเครื่องสะดุด ติดยากก็เบื้องต้นเลยนะครับ หัวเทียนตัวนี้นะครับ ก็ หามาเปลี่ยนนะครับ ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็ลองก่อนได้นะครับ ถ้าหากว่าเจอปัญหาสตาร์ทติดยากอะไรเบื้องต้นนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปที่จุดอื่นนะครับ เอาหัวเทียนจุดแรกเลยนะครับ แล้วก็ ลองไฟหัวเทียนด้วย ก็ใส่ปลั๊กหัวเทียนก็เป็นอันเสร็จนะครับ จากนั้นก็ใส่ฝาครอบพลาสติกกันความร้อนที่เดิมนะครับ ยกลงไปนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับก็ จะมีสายไฟอยู่นะครับ ก็ จัดสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะทับกันขาดนะครับ ก็ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ในเมื่อเราใส่ ฝาครอบกันความร้อนไปแล้วนะครับ ก็ ร้อยน็อตลงไปได้เลยนะครับ มันก็จะลงล็อกของมันเองนะครับ ใช้ประแจ หกเหลี่ยมนะครับขันลงไปนะครับ ต้องแน่นมากเท่าไหร่นะครับ ค่อยพอตึงๆก็พอนะครับ แค่นี้มันก็ไม่หลุดแล้วนะครับ โอเคครับแน่นหนานะครับ ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนหัวเทียนเครื่องตัดหญ้าง่ายๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ